สวัสดีครับนะครับวันนี้ผมมาไล่ผักกาดดองนะครับ นะก็เกิดปัญหานะครับก็คือปัญหา โรคไหม้ในพืชตระกูลกะหล่ำนะครับ ซึ่งเกิดจากเชื้อแบคทีเรียนะครับ เข้าทำลายที่ขอบใบแล้วก็ลามไปตามท่อน้ำท่ออาหารแล้วก็เข้าไปสู่ที่ก้านใบแล้วก็ลำต้นนะครับ ก็จะเหมือนอาการแผลแบบนี้นะครับเนี่ยฮะแผลลักษณะไหม้จากขอบใบ อันนี้คือโรคไหม้นะครับในพืชตระกูลกะหล่ำนะครับ นี่เป็นผักกาดดองนะครับผักกาดทางเขียวนะครับนะเห็นลักษณะแผลไหมครับ โรคนี้นะครับเกิดจากเชื้อแบคทีเรียนะครับ เกษตรกรที่พบโรคนี้นะครับ ต้องใช้ สารเคมีที่รักษาหรือกำจัดนะครับ เชื้อแบคทีเรียเท่านั้นนะครับ ซึ่งยาเชื้อราเนี่ยไม่สามารถใช้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของแผลนะครับโรคใบไหม้ในตระกูลกะหล่ำนะครับ และลักษณะนี้นะครับ ก็ผมจะขอแนะนำตัวอย่างโรคไว้ให้ดูนะฮะเพื่อเป็นความรู้ให้กับเกษตรกรเพียงเท่านี้นะครับ